สวัสดีครับทุกท่านก็ นี่อยู่ในรถโปตอนเพอร์โซนา ปี 2010 นะครับผมราคา 55,000 บาทนะครับผม ก็ พร้อมใช้งานทุกอย่างยกเว้นแอร์ไม่เย็นเอาไปทำเรื่องแอร์กันนะครับผม ก็ สีภายนอกก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคันนี้อย่างที่ผมรีวิวไว้หลายคลิปแล้วกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบ4บาน เครื่องดีเกียร์ดีคันนี้เกียร์นี่ไม่มีกระตุก เปลี่ยนนิ่มนะครับคันนี้ ผมไปพัทยาขับไปขึ้นเขาสบายนะครับคันนี้ ล้อเดิมนะครับผมเครื่องเดิมเกียร์เดิม อย่างที่บอกว่ามีแต่แอร์อย่างเดียวที่ไม่เย็นนะครับผมมันก็ตามอายุมันแล้วมันถึงเวลาต้องทำนะครับ ก็ซ่อมหลักพันนะผมถาม <coughs> ร้านแอร์มาแล้วร้อนนะครับ ขอหลบแดดแป๊บ นี่ครับผม ก็ รบกวนใครจะโทรมาดูรีวิวก่อนนะครับผมว่าผมได้แจ้งไว้หมดแล้วว่ารถมันใช้งานได้ดีหมดทุกอย่างยกเว้นแอร์ไม่เย็นแล้วก็ภาษีขาดแค่นั้นครับ ราคา 55,000 บาทกับรถปี 2010 คุ้มหรือไม่ก็ ลองตัดสินใจกันดูเอานะครับผม ผมก็จะรีวิวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขายได้เพราะว่า มันไม่มีที่จอดครับตอนนี้ นี่นะครับผมสภาพภายในคันนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับผม ก็เกียร์ออโต้คันนี้ นะครับผม <coughs> ด้านหลัง ของเยอะแยะไปหมดนะครับ นะครับผมเป็นรถทะเบียนกรุงเทพนะครับผม โอนได้ทั่วไทยนะครับ นะครับ โอนได้ทั่วประเทศ แล้วก็ สตาร์ททีเดียวติดคันนี้ใช้แก๊ส NGV ได้กับน้ำมัน ติดมาจากโรงงานนะครับผม ก็ใครสนใจก็ โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้นะครับผม สำหรับคันนี้โปตอนเพอร์โซนาปี 2010 ราคาเพียง 55,000 บาทนะครับผมเนี่ยดูเลยกระบะซ้ายขวานี่ 7-8 แสนนะครับผม คันนี้ 55,000 ได้ปี 2010 ขับไปเที่ยวไปไหนมาไหนเติมแก๊สโลละบาทโคตรประหยัดนะครับ ก็ มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตถ่ายคลิปไปเรื่อยทุกท่านก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม กดแชร์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมโปตอนคันนี้ ราคาเพียง 55,000 บาท ก็โทรมา เบอร์ ที่ผม ลงไว้ได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ